เดี๋ยวเข้าแล้วน้ำแล้วก็อย่าหายากหากินน้องเลย นะแพน สอนสะน้อยเบิ้งพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ น้ำจนเพียงคอลาวพุ้นตัวนะ <laughs> น้ำเลิกเติบอยู่พุ้น บรรยากาศ บรรยากาศดีๆ ยังนะ โอ้ ได้แต่สาหร่าย โอ้ สาหร่ายละลายหนึ่ง ว่ากุ้งบ่แม่น แม่นสาหร่าย
มีอะไร
ไปลงให้ผู้ ใบมันออกที่
นี่บ่แพน มันสิวิทย์อันนั้นอยู่บ่ หนองเยอะบ่
เออ ไปพู้นแล้วลงป่า
<laughs> วิทย์แมงขี้ตาอยู่บ่
ปลาซิวก็มีอยู่ แต่ว่ามันติดแต่แหง
แหงของบ่ได้ มันแหงแข็ง
แหงขาว
มันต้องเป็นแหงขาว
ปลาซิวก่อน
ปลาซิวก็มีอยู่
แมงขี้เต่าบ่ อันนี้นะ
เอาแมงขี้เต่ามาหำ แมงขี้เต่า
ก่อน เอาขึ้นไปรถ ลุกไปหกที่พูด แมงขี้เต่าดิ ไป
เบิ่งว่าดิ ไปเอาแดบคักรถ น้อง
ไปเบิ่งคักรถไป
แมงขี้เต่าไปเอาแดบมื้อนี้วะ จัดไปรถ กูด่าให้เราครอบตัว
โอ้ย หำเอ้ย มันสิไต่ออกละ แมงขี้เต่าก็ได้
ไปเบิ่งรถเอาแดบ
เอาแบบเดียวแผน
ไปซอดครับ ยายใบเราบอก อุ้ย
เอาไปคักรถไป
ปลาซิวก็ตัวเยอะ แต่มันติดแต่แหงซื่อ
ถ้าเบิ่งแล้วมันบอลมันได้มันน้อง
มันนั่นน่ะแหงขาว
ยิงตัวนี้เนาะ ซ่อนเลย
มันเลิก
แต่ว่าปลาเงี้ยมันก็ออก
ต่ำถึงแน่
ต่ำแบบยุ่งเรียนบ่แผน
ต่ำถึงดีกว่า
นะ จังเน้นตามธรรมชาติเนาะ
อยู่ห้องอาหาร ไปห้องอาหารแล้ว พ่อหมอแม่เราไป ว่าผู้ใดจำได้อยู่บ่ อยู่โรงเรียน ค่ะ มีละ บาดนี้ เดี๋ยว น้ำปลา ชูรส
เสื้อน้ำ
มีกำลังก็
มันบ่ทันหลาย
เสื้อมะกอกได้บ่แผน
ใส่ได้เฮือน
เอาละ
เดี๋ยวจังหน่อย
มันสิวิ่ง
โอ้ย มันฮอดลงซ้ำ อยู่โรงเรียนหรือบ่อยู่ว่าเสียงเรื่องที่ บ่ได้จำได้คือพอ บ่มีน้ำปลาเข้าไปได้ก็ได้เนาะ
ใส่น้ำเนาะก็ได้ นะ บ่ อย่ามันเค็มนะ
เออ
มันบ่แม่น โมโต้เอาไปตับอยู่ทางในซะก่อน อันส่วนนักมันสิตับบ่ได้ดอกคนนะ แล้วอันสมมุติมันก็ตับบ่ค่อยได้ดอก สมมุติตับทางในกู ไหน
บัง
โทรศัพท์ โทรศัพท์อะไร
เอามาเลย มาคุม
มันเข้า
เออ
ข้าวปุ้นลงไปเลย มะกอกใส่อยู่อ่ะ
ใส่รส
ปลาแดกมะกอกเนาะ ทำไมเรียกห้องอาหารหรือบ่ควาย
ห้องอาหารก็แบบเด้อ
โอ้ ที่กี้เป็นนักเรียนเนาะ อุ้ย
ตำน้อยๆ บ่ เติมอยู่บ่เนี่ยคน
เออ
ตำน้อยๆ บ่
เสียคนละก็เยอะได้ฮะ
แต่ว่าสิจักหลายปานใด เอายาย
ข้าวปุ้นเนี่ย ที่มาข้าวนี่เนาะ มันกินไปตัวพุ่นละ
เบิดเท่านั้นแหละ
อ้าว เอาส่งคืนมาดิ
เบิดเท่านั้นแหละ สมก
น้อยเนาะ มันบ่คาด คาดไปเล็กบ่ได้นี่
กดเงินอันนามาปั่นแม่ใส่นี่เด้อ
เออ
เงินส่วนกลาง ค่าน้ำข้าวก็สิบ่หลายปานนั้น
ได้ค่าน้ำค่าไฟ 7,000 พู้นแล้ว
อ่ะ ชิมเบิ่งดูบัดนี้ อ่ะ ชิมเบิ่ง เอา
เก็ด เป็นเด้อ
ค่าจังเดียว
ค่าจ้างบ่
เออ
จ้าง
เออ ใส่หยัง เกลือหรือน้ำปลาบ่มี
เอาเกลือ เอาเกลือ
เกลือแล้ว
เฮ็ดงานงงงงงง
โอ้ คักคักคักพี่น้อง
ว่าแต่ขอนมึงแล้วขอนกูขอขัวผัวบ่ได้ทำงานขัว
แซ่บ
มาบ้านนี่ เออ
ขอกับว่าห้าบ่มีสิเงินมีบ่เงินคือบ่ทัน
บ้า มา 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 แทนสอนมา สอนมา
ยังบ่เคยได้ใส่ต้นจักเทื่อ ใส่แต่ดอก
บ่ ผักกินกันบ่ฮู้เด้อ พอเหลือแท้นี่
ผักคืองามเลยบ่
โอ้ย นะ นี่นะ เอา นี่พื้นเหนียวซะก่อนเว้ย จังเอาจริงดอก
เออ มา
เป็นเด้อ เป็นเด้อ โอเค หอมแล้วบ่
มันก็แซ่บแล้วเว้ย
จนโดน
อยู่โรงเรียนน่ะ เออ
มันหอมมะกอกแม่นบ่แผน
หอมมะกอก
พี่น้อง สอนเพิ่นพี่น้อง
มะถั่ว
ถั่วเนี่ย
ไปมีตอนปลาแดก
ตอนปลาแดกจักหน่อย มา มา มาพี่น้อง มึงดู
ปลาแดกมาโหยดู
จ้างบ่
จ้าง
มาก็ไหวว่ะ ปลาแดกว่ะ
เจือกะเซอร์เลย
โหยน้ำจังไงนะ
ว่าเซอร์น้ำล่ะ เซอร์ปลาแดกหลายๆ บ่
บ่ มันบ่พอหยังอันนี้ บ้านโบราณนี่มันบ่พอนี่ บ่ เครื่องบ่พอนี่ จะเร็วอยู่ มีแต่ข้าวปุ้น บ่มีเครื่อง
อื้อหือ เผ็ดเจียวเร็วอยู่น้อง
จะเร็วอยู่
โอ้
เครื่องบ่พอ
ปลาแดกบ่เค็มบ่
เบิ่ง
แล้ว
มาช่วยอยู่ดีบ่ฮะ
บ่
เราจะปลูกนี่บ่
บ่ได้ทันได้ปลูกเด้
โอ้ โอ้ๆ
จ้าซื่อ
โอ้ อยู่ของ
เออ
บ้าน
ใส่อีกรส ใส่ปลาแดก เติมปลาแดกพี่น้อง
เอา ขล้นไปเลย
เอาเข้าบ่พอ
แฟนขล้นแฟน ขล้นสอน สองสอน
มันบ่พอเครื่อง จะเดาอยู่
โอ้
โอ้ เพิ่น
เสียหลาย เสียหลาย
โอ้ เพิ่นยากนำ
ค่ะ นี่ละ
เมื่อยต่ำเบิดบ่ฮะน่ะ
บ่เลย
โอ้
นี่ ลุยบาดนี่ เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย ห่อเมี่ยงบ่น่ะ
วาย จุ่มผม
ห่อเบิ่งดู
สุดยาก
ตำหุ่ง ตำหุ่งก็กินกับเขาแล้ว
ตำหุ่งก็เอามาล่ะ ตำหุ่งล่ะ มันคนละรุ่น ประกาศเพื่อวะ ประกาศเพื่อวะ
เป็นยังไงล่ะ ประกาศเพื่อแล้วปลุกนี่
เออ บ่ ใคร
เออ ผู้ประกาศเพื่อน่ะ เออ
ใครแน่บ้าน่ะ
ส้มผักเนาะ
ใครเนาะ
ขันดีๆ บ้านี่มัก
ก็กันจ่องเนี่ย
ฮะ
กันจองมันยัง มันต้นเยอะ
การเดียว ผู้ยอดเลย บ่ เขาว่าผักกาดตีนมีคือหยัง
เอ้ย แม่ก็คือกะหล่ำเนี่ย มันห่อคือกะหล่ำเนี่ย เบอร์นั่นน่ะ
อัน แม่นบ่ มันเป็นหัวซะ
เออ เป็นหัวแล้ว มันขายหัวแล้ว ผักกาดตีนมีเนาะ เป็นหัว
นี่
มันห่อคือกะหล่ำเนาะ
เพราะว่าจะก็มาปลูกไว้อยู่นี่ คันเลยเบียดมา
กาไว้แล้วตายเบิดน้ำท่วมแผ่นเอ้ย
บ่
สิได้อยู่เลย
พูดนะ
คะน้าแน่ ผักกาดแน่ เรียบร้อยเบิด มักหมูแน่
แม่นความคิดเลยบ่ว่าเอามันลง อยู่หน้านี่ ไปเลยเขาแตกออกไปเลย ฮะ เปลี่ยนมาไปเลย ปลูกเขาเหลือ แตกหน่อออกไปล่ะ อย่างก็บ่ยากเหรอ ทีแรกไว้ซะ
เผ็ดพี่น้อง เผ็ด
เผ็ดอยู่อะ บ่เผ็ดจั่งใดเบิ่งพริกนะครับ โอ้ พริกหยัง ที่รู้อยู่อะ นี่พริกเนี่ย มันกวักกันนี่ อยู่ไกลเฮา
ละ หอม หอมกวัก
มันกวักก็สุก
เฮ็ดหยังบาดนี้แผน
บาดนี้เอาแจ่วใส่
โอ้ ตำแจ่วใส่แมงขี้ตา
โอ้ มันสิแซ่บไปอีก
ตาควาย
รวมเบิดมี
โอ้ย เอาหยังนี่ มีหยัง มีตับเต่า
เออ กะปู
กะปู
เอานี่หาม
ปูมันนี่พี่น้อง
จองใหญ่เนี่ย
บ่ กันเถอะ
เนาะ ไปจักหน่อย จ้างไว้พอดีพอดี
พอดีวะ
เดี๋ยว โอ้ กะเบิ่งเอาแล้วเนาะ โอ้โห
เออ โอ้ ไปได้เคยวะ
ไว้แล้วแต่ โอ้โห
ใส่แต่เกลือพอ เพราะว่า
เบิ่งบาดนี้ เออ
โอ้ ใส่อันกินกับตำบักหุ่ง
เนาะ อีตู้ก็เอามาเซอละเด็ด เอาแต่เบอร์มาเซอแผน ฮะ ไอ้ตู้นะ กาไอ้ตู้นะ เอามาเซอ จักเบอร์สองเบอร์เนาะ ขูดมาเซอรถ เออ เออ เอาแต่เบอร์มาเซอ เอาง้างไว้ปลูกมันก็เกิดดอก มันเกิดง่ายยังน่ะ เอาแต่เบอร์นะเซอ
เบี้ยมันนี่บ่ เออ
เออ เบี้ยมันนี่แหละ เออ นั่นละ
เบิ่ง
โอ้ย สูตรของเขา ฮะ สูตรของเขา ขุนแผนเฮ็ดให้กิน คั่ว
ได้อยู่นะครับ
คั่วแมงขี้ตาควาย
เออ ใส่ข้าวปุ้นบ่เนี่ย
นี่ข้าวปุ้นลุง นี่ข้าวปุ้น เออ
กินน้ำมันบ่
เอาไป
กินข้าวปุ้น กินน้ำปุ้นมัน
จุบ เดี๋ยวเด้อ บ่เพียงดอกพี่น้องเอ้ย ของยากของกินนี่พี่ละ เออ เข้าใจเลย
ป่ง ป่งแล้วบ่
ฮะ
ป่งอยู่บ่
ก็ป่งแล้ว เอ้า
ป่งแล้ว ป่งนี่คือว่าอันหยัง ยกออกจากเตาไปเนาะ
แม่น แต่ว่าบ่ายบ่ได้ตัวน่ะ
เป็นหยัง
ฮ้อน
อ๋อ อันนั้นมันเป็นเหล็กเนาะ ย่างมันออกเนาะ
แม่น จับ
เอาอันนี้จับ
อีบาดนี้
ไป ไป
เอ้า ไอ้นี่ เบิ่งด้วยอ่ะ คือดีดี
เออ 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 เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
เอา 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 เอา
ตำหุ่งบัดนี้
เบิ่ง เอ้ย ตำหุ่ง ไปเลย เอาวางนี่ก่อนนะ
วาย
นี่
อย่าวาง มันฮ้อน ขี้ดินพ่น เออ
กำ กำ
เนี่ย
เอ้ย
เอาสุทนขึ้นนานมาแท้ สุทนไหม
ก็ยังบ่จักเฮือเด้อ
หมดแล้ว รอบบ่าย 3 หมดแล้วบ้านนี่ จะเห็นเนาะ
แล้วเพิ่นไปใช่แล้ว เอา
แผนเอาอันจูงคันนี้ เอารถคันนี้ดำไปไว้พุ้น อุแมงขี้ตาพี่น้อง ตำบักหุ่งนะ
เต้า
แมงตับเต่า
เบิ่งแล้ว
ปู
เออ อ้าว มันก็ใช่
อะหยังนะ
ใช่ให้ดิ
บ่กิน
โอ้ย หนังบ่
หนังกิน เอาไปถ่ายอยู่นี่ก็ได้
มาค่ะ กิน โอ้โห กินล่ะ เออ นี่แนวมันแซ่บนะ เอ้า ลองมันเข้าไปเลย
ใส่
เอา เออ คนละตัว เออ นี่ จำได้อยู่อะ เอ้า
แมงตับเต่า
เออ เออ
จำได้อยู่บ่ ยังหัวจำได้อยู่บ่
ปลาซิวก็มีสิ
อันนี้ยังจำดองกะปูเด้อ
เอ้า เอาอยู่ปลาซิว บ่ โอ้ย ปลาอะไรถึงบ้านนี่ เป็นไดเอาเละ บ่ยากเลยเหรอ ไปหิดมาให้หรอก เออ ให้เราความสุขความเจริญพอ เออ เป็นเงินทองพอละ สาธุ ทางพูดก็เข้ามาแล้วก็
เออ
เดี๋ยวผม
ขัดพาเข้าบ่นะ
เออ ขัดพาเข้าเลย
ขัดพาเข้าเลย
เข้าตลอด
มา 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 บ้านนี้พี่น้อง จ่ำอ่องกะปู มีแต่แนวแบบ
โบราณ
เออ
โบราณแล้วก็ลดไขมัน
แมงขี้ตาควาย กินแล้วแข็งแรง
บ้านนี้ก็ไปนะ บอกผู้ใดจำได้บ่
อาเพชร จำดองกะปูเด้อ
แม่น ตำหู เออ นี่ที่นี่ตำมัน
อ้าว
นี่คือมือไปแล้ว สักเก้าเก้า ให้เลย
ให้ตัวเผ็ด
ซึ้งแล้วเข้าแล้วล่ะ ให้นะ
เขาต่อเตียงอันเบิ่งอยู่ได้ เขาต่อเตียงเบิ่งอยู่
ฮะ
เออ เพิ่นก็เบิ่งอยู่
เบิ่งแล้วเนาะ ถ้าเขาได้แชร์ไป
เริ่มพู เผ็ดกับเผ็ดอยู่ นี่เอาใส่ออกอยู่ ใส่ยาเปาะไป
มีแต่เขาจะทวงแล้วเขาเห็นน่ะ
ยัง ยัง ยัง
เขาคือกินแต่แมงขี้ตาควายเลยใช่ไหม
เอา ครับ แมงมะงำก็มี เบิ่งเด้อห่างแต่ เออ ก็
บ่น้ำมันเฮา
เออ แมงดาก็มี กะปูน้อยก็เกิดมาอีก น้ำกำลังใส
อยู่ใกล้หมู่ได้
น้ำใสๆ นะ
เออ น้ำใสแล้วไป
เป็นแงนข้าวถึงเขาปรุงหมดแล้ว
แม่น
เขาปรุงหมดแล้ว
มี
กินข้าวเหรอ
แยงมันสั้น
แยงมันสั้นแล้วแยงมันแข็ง
ซื้อมา ซื้อมาก็เลยมาหมกเอา ให้มันหอมจักหน่อย เออ
แก้วไปเอาบ่
อาหารทะเล ข้าวเหนียวเนาะ
ไว้
ตำบักหุ่งเข้ากัน
เบิ่งอีกเมนูนึงว่าปลูกผักบ่เลย ปลูกผักหยัง
เนาะ
ผักนี่สิปลูกหยังบ่เลย
แนวหน้าน่ะปลูกผักบ่วะนะ
ปลูกมะถั่วนั่น
บ่
มะถั่วมา จังได๋มันห้างรถมะถั่วน่ะ
ล้น นู่นนี่ค่ะ หว่านมังโมก็ได้เด้
ได้เบิดแล้ว
หว่านมังโม
บ่ คันคูหญ้าน่ะปลูกมะถั่ว
ก็ว่านี่บ่ มา คันว่าตัวนี้บ่
หว่านเอา
น้ำมันเลยท่วมขึ้นมา
หว่านไปเห็นบ่นะ มังโมหว่านเอาเนี่ย ตัวไปเก็บทำไมจะกินน่ะ จำได้บ่
กินใส่
ก็ว่าน้ำทางพุ้นมันจะรูดขึ้นมาพี้ เต็มไปเลย
เพราะว่ามันซุ่มนะพี่
ทางไกลแห่งซุ่มคักว่า
เอ้า ก็แล้วแต่เราว่า เออ พูดอย่างพูด ครับ อยู่บ่ ก็อยากให้เจ้าไปเบิ่งเด้อ เออ
เอาพุ่นมาใส่ให้
เออ
ไปปลูกที่นาพุ่นไป
โอ้ย บ่ นานี่วะ
เออ นี่นะ
โอ้
นานี่นะ มีแนวคั่นของ
เออ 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 เห็นอยู่ ใกล้ไปก็เห็นอยู่ ป่าครับ
ป่ามีบ่
แซ่บบ่
แซ่บ
เออ
แซ่บคัก
เออ
บ่แม่นเข้าไปตกเอาเบิด